สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทมาแนะนำแบ่งปันวิธีการดูท่อไอเสียรถยนต์หรือว่ารหัสของท่อไอเสียนะคะ เนื่องจากว่าไส้กรองของท่อไอเสียตัวนี้จะมีแร่ มีทองคำขาวฝังอยู่ข้างในนะคะ เมื่อทองคำขาวได้ฝังอยู่ข้างในไส้กรองของท่อไอเสียตัวนี้ก็จะทำให้ท่อไอเสียมีมูลค่ามีราคา เราสามารถนำมาขายแลกเงินได้นะคะ ซึ่งเจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อตัวนี้อยู่ค่ะ ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็จะมีท่อไอเสียลักษณะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีแร่มากน้อยไม่เหมือนกันนะคะ คลิปนี้พาไปให้ดูท่อไอเสียของรถ Toyota Vios J1 ค่ะ ซึ่ง Toyota Vios J1 เนี่ยเขาจะมีท่อไอเสียอยู่ที่ 1 ตัว ท่อไอเสียของเขาก็จะอยู่ใต้ท้องรถนะคะ ลักษณะท่อไอเสียของเขาก็จะเป็นลูกกลมผิวเรียบเปลือกชั้นเดียวนะคะ รหัสก็จะเขียนตรงกลางท่อไอเสียตรงนี้ค่ะ จะเขียนคำว่า T23 นะคะ ส่วนไส้ของ T23 ก็จะเป็น 1 ก้อน 1 บล็อกแบบนี้นะคะ สีขาวใสจั๊วเลยนะคะ เนื้อละเอียดเนื้อละมุนมาก น้ำหนักไส้ของ T23 ตัวนี้จะอยู่แค่ 6 ขีดเท่านั้นนะคะ ไส้ 6 ขีด น้ำหนัก 6 ขีดตัวนี้มูลค่าค่าตัวของเขาเป็นตัวเลขถึงครึ่งค่อนหมื่นกันเลยนะคะ นี่คือมูลค่าของทองคำขาวที่ฝังอยู่ในท่อไอเสียนะคะ ซึ่งจะมีมากมีน้อยก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่โรงงานเขาได้บรรจุทองคำขาวใส่เข้าไว้นะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ